เห็นชอบปรับค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศนะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เรามาดูกันนะครับคุณผู้ชม ในเรื่องของการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติรับทราบ ตามที่คณะกรรมการค่าจ้างเขาได้กำหนดอัตราค่าจ้างใหม่ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจังหวัดไหนอัตราค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่บ้างนะครับ หนึ่ง วันละ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็ได้แก่จังหวัดภูเก็ตนะครับ สอง อัตรา สามร้อยหกสิบสาม บาทมี หก จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร ค่าแรง สามร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อวัน สอง จังหวัดได้แก่จังหวัดชลบุรีและระยอง สามร้อยห้าสิบสอง บาท มี หนึ่ง จังหวัด ก็ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา ต่อมา ค่าแรง สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อวัน ก็ได้แก่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ลำดับที่ หก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน มี หก จังหวัด ได้แก่ขอนแก่น ฉะเชิงเทรา เชียงใหม่ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา และสระบุรี ลำดับที่ เจ็ด ค่าแรง สามร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อวัน ก็คือจังหวัดลพบุรี ลำดับที่ แปด ค่าแรง สามร้อยสี่สิบแปด บาท มี สาม จังหวัด ได้แก่นครนายก สุพรรณบุรี หนองคาย ลำดับที่ เก้า อัตราค่าแรง สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท มี สอง จังหวัด ได้แก่จังหวัดกระบี่และตราด ลำดับที่ สิบ อัตราค่าแรง สามร้อยสี่สิบห้า บาท มี สิบห้า จังหวัด ได้แก่กาญจนบุรี จันทบุรี เชียงราย ตาก นครพนม บุรีรัมย์ ประจวบคีรีขันธ์ พังงา พิษณุโลก มุกดาหาร สกลนคร สงขลา สระแก้ว สุราษฎร์ธานี อุบลราชธานี ลำดับที่ สิบเอ็ด อัตราค่าแรง สามร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อวัน มี สาม จังหวัด ได้แก่ชุมพร เพชรบุรี และสุรินทร์ ลำดับที่ สิบสอง ค่าแรง สามร้อยสี่สิบสาม บาทต่อวัน มี สาม จังหวัด ได้แก่นครสวรรค์ ยโสธร และลำพูน ลำดับที่ สิบสาม อัตราค่าแรง สามร้อยสี่สิบสอง บาท มี ห้า จังหวัด ได้แก่กาฬสินธุ์ นครศรีธรรมราช บึงกาฬ เพชรบูรณ์ และร้อยเอ็ด ลำดับที่ สิบสี่ อัตราค่าแรง สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อวัน มี ห้า จังหวัด ก็ได้แก่ชัยนาท ชัยภูมิ พัทลุง สิงห์บุรี อ่างทอง ลำดับที่ สิบหก อัตราค่าแรง สามร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน มี สิบหก จังหวัด ได้แก่จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร มหาสารคาม แม่ฮ่องสอน ระนอง ราชบุรี ลำปาง เลย ศรีสะเกษ สตูล สุโขทัย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ลำดับที่ สิบหก อัตราค่าแรง สามร้อยสามสิบแปด บาทต่อวัน มี สี่ จังหวัด ได้แก่จังหวัดตรัง น่าน พะเยา และแพร่ ลำดับที่ สิบเจ็ด อัตราค่าแรง สามร้อยสามสิบ บาทต่อวัน มี สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และยะลานะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนลองดูนะครับ จังหวัดไหนอัตราค่าแรงเท่าไหร่ เขาปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้มีผลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ